ด้วยการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งด้านเทคโนโลยีอวกาศของจีนนะคะ แม้ว่าคนทั่วไปนั้นจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นสู่ห้วงอวกาศ แต่ว่าพวกเขานั้นก็อาจจะได้รับประทานพืชผักผลไม้ที่ขยายพันธุ์มาจากเมล็ดพืชที่เคยไปท่องอวกาศมาแล้วค่ะ โดยเมื่อเร็วๆนี้ยานเสินโจว สิบสาม ได้กลับสู่โลกพร้อมกับนักบินอวกาศ สาม คน และเมล็ดพืชอีก หนึ่งหมื่นสองพัน เม็ด ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุวิศวกรรมอวกาศไหหลำ กำลังเพาะพันธุ์พืชผักผลไม้จำนวนมากที่มาจากเมล็ดพืชที่เคยส่งขึ้นสู่อวกาศ อย่างเช่นพริกที่มีวิตามินซีมากถึง หนึ่งจุดแปด เท่า มะเขือเทศที่ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบ
经过这个宇宙射线的辐射，
เหยาถง
在微重力下，
วิศวกรประจำศูนย์แห่งนี้อธิบายว่า
它会改变它。
ด้วยปฏิกิริยาของรังสีคอสมิก และสภาวะไร้น้ำหนัก จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของลำดับยีน จนทำให้พืชนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในหลายๆด้าน ทั้งสี ขนาด รูปร่าง รสชาติ ปริมาณผลผลิต ภูมิต้านทานโรค และอื่นๆค่ะ พืชผักผลไม้จากห้วงอวกาศเหล่านี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่พืชที่ปลูกไว้ชมความงาม หรือว่าเป็นพืชสาธิตเท่านั้นนะคะ ในตอนนี้พวกมันก็ถูกวางจำหน่ายในท้องตลาด รวมถึงเสิร์ฟบนโต๊ะอาหารทั่วไปแล้วค่ะ